สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผม จะมาแนะนำวิธี ตรวจเช็คเครื่องดูดฝุ่น เล็กๆน้อยๆนะครับผม อาการคือถ้าชาร์จแบตเตอรี่ไฟไม่เข้านะครับผมเบื้องต้นก็ให้เอาเครื่องเข้าไปที่แท่นชาร์จนะครับ โอเค ตอนนี้ไฟชนแล้วนะครับ โอเคกำลังชาร์จแบตอยู่ ไฟสีเหลืองคือ แบตเตอรี่ต่ำนะครับผม ชาร์จไว้ประมาณสักพักนึงครับผม นะถ้าชาร์จไฟ ตัวนี้ไฟออกปกตินะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ออกปกติแสดงว่าแท่ชาร์จดีอยู่ ไฟใจมาอยู่นะครับผม ถ้าชาร์จแบตประมาณสักพักหนึ่งแล้วก็ออกเครื่องออกมาดูว่าแบตเตอรี่ไฟตัวนี้ดับไหม นะครับ ดึงเครื่องออกมานะครับผม โอเค ถ้าดึงออกจากแท่ชาร์จ แบตไฟตัวนี้ดับแสดงว่าแบต เสื่อเสียแน่นอนนะครับผม แนะนำให้เปลี่ยนเอาใหม่ไปซื้อ อะไรใหม่มาใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการแกะกันเลย โอเคหงายเครื่องมานะครับ มันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับผมเอาไขควงหรือสว่านมือก็ได้ครับ ไขออกมา เอาแล้วก็ นี่นะเรือมานะครับอันนี้โอเค แล้วก็เอามานะครับเพราะมันมีที่จับนะ โอเค แล้วก็เอาแบตใหม่มาใส่ได้เลยครับ อันนี้แบตใหม่นะครับผม เขี้ยวมาอยู่ด้านนี้นะครับผม สายตกกันนะครับ ก็เอาใส่ด้านนี้ก่อน แล้วก็กดลงไป แล้วก็เอาฝามาปิด โอเค แล้วก็ใส่น็อต 2ตัว ใส่คืนเหมือนเดิม โอเคต่อไปเราชาร์จไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ชาร์จมา โอเค สวิตช์จะเป็นสวิตช์เปิดปิดตัวนี้นะครับผมอย่าลืมเปิดไว้ ก็เอาเครื่องเข้าแท่ชาร์จ โอเคตอนนี้กำลังชาร์จไฟอยู่ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับผม หลังจากทิ้งไว้สักพักก็เราดึงเครื่องออกมานะครับ แล้วก็ ถ้าแบตเตอรี่ดีนะครับผม ถ้าแบตเตอรี่ดี ไฟตัวนี้จะต้องติด คาไว้นะครับผมจะมีแสงสว่างครับ ถ้าแบตไม่ดีก็ มันจะดับไปเลย โอเคคลิปนี้ก็ แนะนำกระตุกเช็ด เบื้องต้นนะครับผม ถึงแม้ไม่มีเครื่องมือก็ตัวเช็ดได้ครับ สามารถไปซื้อแบตใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมถ้า ใครท่านใดก็อาการคล้ายๆนี้ก็ ซื้อแบตมาเปลี่ยนใส่ได้เลยครับผม คลิปวิดีโอนี้ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ